คดี ร้องขอให้ศาลมีคำสั่งให้ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาดอยสะเก็ดออกโฉนดที่ดินให้แก่ผู้ร้อง เนื้อที่ 26 ไร่ 2 งาน 97.6 ตารางวา คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2773/2564 นางมอม้าผู้ร้อง คดีนี้ผู้ร้องยื่นคำร้องขอให้ศาลไต่สวนคำร้องตามมาตรา 8 แห่ง พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายที่ดินฉบับที่ 11 พ.ศ. 2551 และมีคำสั่งให้ เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาดอยสะเก็ดออกโฉนดที่ดิน ให้แก่ผู้ร้อง เนื้อที่ 26 ไร่ 2 งาน 97.6 ตารางวา ศาลชั้นต้นไต่สวนและมีคำสั่งว่า ผู้ร้องเป็นผู้ซึ่งได้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดิน ตามแบบแจ้งการครอบครองที่ดินวงเล็บสค1เลขที่ 24 เนื้อที่ 9 ไร่ 3 งาน 14 ตารางวาโดยชอบด้วยกฎหมาย ผู้ร้องอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 5 พิพากษาแก้เป็นว่า ผู้ร้อง เป็นผู้ซึ่งได้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินตามแบบแจ้งการครอบครอง ที่ดินสค1เลขที่ 24 โดยชอบด้วยกฎหมาย ค่าฤชาธรรมเนียม ทั้งสองศาลให้เป็นพับ ผู้ร้องฎีกา โดยได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงเบื้องต้นฟังได้ว่า ที่ดิน ตามแบบแจ้งการครอบครองที่ดินสค1เลขที่ 24 เนื้อที่ 7 ไร่เดิม มีนายใจ เป็น ผู้แจ้งการครอบครองไว้ เมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2498 2498 ต่อมาวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2556 ผู้ร้อง ซื้อที่ดินดังกล่าวมาจากนายมนตรี และนายมานิต และวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2556 ผู้ร้อง ยื่นคำขอออกโฉนดที่ดินต่อเจ้าพนักงานต่อสำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่สาขาดอยสะเก็ด วันที่ 27 กันยายน 2556 เจ้าพนักงานที่ดินทำการรังวัดที่ดิน ตามที่ผู้ร้องนำชี้ ได้เนื้อที่ 26 ไร่ 2 งาน 97.6 ตารางวา และสอบสวนสิทธิ์แล้วเห็นสมควรออกโฉนดที่ดินให้แก่ผู้ร้อง เนื้อที่ 9 ไร่ 3 งาน 14 ตารางวา ผู้ร้องจึงยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งว่าผู้ร้องเป็นผู้ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินเนื้อที่ 26 ไร่ 2 งาน 97.6 ตารางวา ตามพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายที่ดินฉบับที่ 11 พ.ศ. 2551 มาตรา 8 คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของผู้ร้องว่า ผู้ร้องมีสิทธิครอบครองที่ดินตามแบบแจ้งการครอบครองที่ดินสค.1 เลขที่ 24 เนื้อที่เพียงใดเห็นว่า ที่ดินที่ผู้ร้องอ้างสิทธิครอบครองตามแบบแจ้งการครอบครองที่ดินสค.1 มีนายใจเป็นผู้แจ้งการครอบครอง โดยระบุจำนวนเนื้อที่ไว้ประมาณ 7 ไร่ มีรูปที่ดินระบุด้านทิศเหนือและทิศใต้ยาวด้านละประมาณ 3 เส้น 10 วา หรือประมาณ 70 วา ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกยาวด้านละประมาณ 2 เส้นหรือประมาณ 40 วา คำนวณเป็นเนื้อที่ประมาณ 2,800 ตารางวา หรือประมาณ 7 ไร่ การคำนวณเนื้อที่จากความยาวในแต่ละด้านของรูปที่ดินที่สอดคล้องกันดังกล่าว มิได้เกิดจากการวัดระยะและคำนวณเนื้อที่ดินผิดพลาดคลาดเคลื่อน และเมื่อคณะกรรมการตรวจพิสูจน์ที่ดินจัดทำความเห็นโดยผ่านขั้นตอน การพิจารณาระหว่างแผนที่รูปถ่ายทางอากาศ หรือระหว่างรูปถ่ายทางอากาศฉบับที่ทำขึ้นก่อน สุดเท่าที่ทางราชการมีอยู่ การสำรวจ การอ่าน แปล ตีความ และรายงานผลตามหลักวิชาการโดยผู้เชี่ยวชาญ หรือผู้มีวิชาชีพในแต่ละสาขานั้นโดยตรง โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบผล โดยคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญโดยตลอดแล้ว เชื่อว่า การครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินตามแบบแจ้งการครอบครองที่ดินสค1เลขที่24เฉพาะส่วนเนื้อที่9ไร่3งาน14ตารางวา ซึ่งมีเนื้อที่มากไปกว่าที่นายใจแจ้งการครอบครองทำประโยชน์ที่ดินไว้ และถือว่านายใจ แจ้งการครอบครองที่ดินผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปจากความจริง และถือว่านายใจมีสิทธิครอบครองที่ดิน ตามแบบแจ้งการครอบครองที่ดินสค1เฉพาะส่วนที่มีการทำประโยชน์จริง ในขณะนั้น เนื้อที่9ไร่3งาน14ตารางวา ส่วนที่ผู้ร้องมีนายสว่างเบิกความว่าที่ดินพิพาทมีการทำประโยชน์ต่อๆกันมา เต็มพื้นที่จนกระทั่งมาถึงผู้ร้อง และนายมนตรีนางพัชรี นางศรีชัย และนางบุญปันมาเบิกความสนับสนุนก็รับฟังได้เพียงว่า ผู้ร้องครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินดังกล่าวต่อเนื่องกันมาโดยตลอดแต่ก็ไม่ใช่พยานที่จะเบิกความยืนยันได้ว่านายใจ ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินเนื้อที่เพียงใด เมื่อฟังได้ว่านายใจครอบครองทำประโยชน์ที่ดินในขณะนั้นเนื้อที่9ไร่3งาน14ตารางวา ต่อมามีการโอนการครอบครองที่ดินเรื่อยมานับตั้งแต่ปี 2498 จนกระทั่งผู้ร้อง รับโอนการครอบครองเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2556 เป็นเวลากว่า 58 ปี เนื้อที่เพิ่มเป็น 26 ไร่ 2 งาน 97.6 ตารางวา หรือเพิ่มขึ้นถึง 16 ไร่ 3 งาน 83.6 ตารางวา เนื้อที่ที่เพิ่มขึ้นนี้ จึงมิใช่ที่ดินที่นายใจครอบครองทำประโยชน์อยู่ก่อน ที่ประมวลกฎหมายที่ดินมีผลใช้บังคับ ตามพระราชบัญญัติให้ใช้ ประมวลกฎหมายที่ดินพ.ศ. 2497 โดยในมาตรา 3 ให้ใช้ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2497 เป็นต้นไป ทั้งยังได้ความตามทางไต่สวนว่า ที่ดินบริเวณดังกล่าวตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าขุนแม่กวงและป่าไม้ถาวรทั้งแปลง ตามกฎกระทรวงฉบับที่ 712 วงเล็บพ.ศ. 2517 ออกตามความในพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติ พ.ศ.
2507 และมติคณะรัฐมนตรี พ.ศ. 2509 ซึ่ง ตามพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายที่ดินฉบับที่ 11 พ.ศ. 2551 มาตรา 8 วรรค 3 กำหนดให้การพิจารณาพยานหลักฐานของผู้ร้อง จะต้องได้ความว่าผู้ร้องเป็นผู้ซึ่งได้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินโดยชอบด้วยกฎหมาย อยู่ก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับ และตามวรรค 4 กำหนดให้การพิจารณาของศาลตามวรรค 3 ให้ศาลแจ้งกรมที่ดินทราบ และให้กรมที่ดินตรวจสอบ กับระหว่างแผนที่รูปถ่ายทางอากาศ หรือระหว่างรูปถ่ายทางอากาศฉบับที่ทำขึ้น ก่อนสุดเท่าที่ทางราชการมีอยู่ พร้อมทั้งทำความเห็นเสนอต่อศาลว่า ผู้ร้องได้ครอบครองหรือทำประโยชน์ในที่ดินโดยชอบด้วยกฎหมายก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับหรือไม่ เพื่อประกอบกับการพิจารณาของศาลดังนั้น การพิจารณาเนื้อที่ ที่ดินจึงต้องพิจารณาเนื้อที่ที่มีการครอบครองทำประโยชน์อยู่ก่อน วันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับเป็นสาระสำคัญ มิใช่พิจารณาจากเนื้อที่ที่ครอบครองทำประโยชน์ ในขณะขอออกโฉนดที่ดิน หรือเอกสารสิทธิ ส่วนเนื้อที่ที่เพิ่มขึ้นในภายหลังย่อมมิใช่ที่ดินที่มีการครอบครอง และทำประโยชน์อยู่ก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับ ทั้ง หากยินยอมให้มีการครอบครองเนื้อที่เพิ่มขึ้นจากเดิม ย่อมเป็นการสนับสนุน และรับรองสิทธิ์ให้มีการลุกล้ำพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ อันเป็นการไม่ชอบด้วยกฎหมายดังนั้น เนื้อที่ที่เพิ่มขึ้นหลังจากที่นายใจแจ้งการครอบครอง จนกระทั่งมีการโอนต่อเนื่องกันมาถึงผู้ร้อง ย่อมไม่ใช่ที่ดินที่มีการครอบครองและทำประโยชน์อยู่ก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับ ผู้ร้องซึ่งเป็นผู้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินต่อเนื่องมาจากบุคคลดังกล่าว ตามพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายที่ดินฉบับที่ 11 พ.ศ. 2551 มาตรา 8 วรรคท้าย ย่อม ไม่มีสิทธิครอบครองที่ดิน ส่วนที่เพิ่มขึ้นดังกล่าว และมีสิทธิครอบครองที่ดินตามแบบแจ้งการครอบครองที่ดินสค.1 เลขที่ 24 เนื้อที่ 9 ไร่ 3 งาน 14 ตารางวาเท่านั้น ที่ผู้ร้องอ้างคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดมานั้นเป็นประเด็นที่ต้องพิจารณาว่า มีการครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินแล้วจริงหรือไม่ ซึ่งแตกต่างจากข้อเท็จจริงในคดีนี้ที่ต้องพิจารณาว่า มีการครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินอยู่ก่อน วันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับเนื้อที่เพียงใด ที่ศาลอุทธรณ์ภาค 5 พิพากษามานั้น ชอบแล้วศาลฎีกาเห็นพ้องด้วย พิพากษายืน ค่าราชธรรมเนียมในชั้นฎีกาให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายที่ดินฉบับที่ 11 พ.ศ. 2551 มาตรา 8 ให้ผู้ซึ่งได้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินอยู่ก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับ โดยมีหลักฐานการแจ้งการครอบครองที่ดิน และยังไม่ได้ยื่นคำขอออกโฉนดที่ดิน หรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ นำหลักฐานการแจ้งการครอบครองที่ดินนั้น มายื่นคำขอเพื่อออกโฉนดที่ดิน หรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ภายใน2 ปีนับแต่วันที่พระราชบัญญัตินี้ใช้บังคับ มาตรา 8 วรรค 2 เมื่อได้รับคำขอและหลักฐานแจ้งการครอบครองที่ดินตามวรรคหนึ่งแล้ว ให้พนักงานเจ้าหน้าที่ดำเนินการ เพื่อออกโฉนดที่ดิน หรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ตามประมวลกฎหมายที่ดินต่อไป มาตรา 8 วรรค 3 เมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาตามวรรคหนึ่ง หากมีผู้นำหลักฐานการแจ้งการครอบครองที่ดินมาขอออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ พนักงานเจ้าหน้าที่ จะออกโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์ให้ได้ต่อเมื่อ ศาลยุติธรรมได้มีคำพิพากษาหรือคำสั่งถึงที่สุดว่า ผู้นั้น เป็นผู้ซึ่งได้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินโดยชอบด้วยกฎหมายอยู่ก่อน วันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับ มาตรา 8 วรรค 4 ในการพิจารณาของศาลตามวรรค 3 ให้ศาลแจ้งให้กรมที่ดินทราบ และให้กรมที่ดินตรวจสอบกับระหว่างแผนที่รูปถ่ายทางอากาศ หรือระหว่างรูปถ่ายทางอากาศฉบับที่ทำขึ้นก่อนสุดเท่าที่ทางราชการมีอยู่ พร้อมทั้งทำความเห็นเสนอต่อศาลว่า ผู้นั้นได้ครอบครองหรือทำประโยชน์ในที่ดินนั้นโดยชอบด้วยกฎหมาย ก่อนวันที่ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับหรือไม่ เพื่อประกอบการพิจารณาของศาล ความเห็นดังกล่าวให้เสนอต่อศาลภายใน 180 วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งจากศาลเว้นแต่ศาล จะขยายระยะเวลาเป็นอย่างอื่น มาตรา 8 วรรค 5 เพื่อประโยชน์แห่งมาตรานี้ ผู้ครอบครองที่ดินตามวรรคหนึ่งให้หมายความรวมถึง ผู้ซึ่งได้ครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินต่อเนื่องมาจากบุคคลดังกล่าวด้วย ประมวลกฎหมายที่ดิน พ.ศ. 2497 มาตรา 3 บุคคล ย่อมมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินในกรณีต่อไปนี้อนุหนึ่ง ได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ ตามบทกฎหมายก่อนวันที่ประมวลกฎหมายนี้ใช้บังคับหรือ ได้มาซึ่งโฉนดที่ดินตามบทแห่งประมวลกฎหมายนี้ อนุ2ได้มาซึ่งกรรมสิทธิ์ตามกฎหมายว่าด้วยการจัดที่ดินเพื่อการครองชีพหรือกฎหมายอื่น